เฮ้ยอย่าซูนแม่
แม่
อืม
ต้องให้อันนี้เขาบ่ได้แม่
บ่บ่เขาบ่เก็บ อย่ากวน เอาเซาเกาจ่อยเพราะเขาถ่าย
เกาเกามันเกาอยู่ ดูมันเกาหูสิ คนรู้เขาทำอะไรไม่รู้
เกาขา
มันเกาขาแล้วนะคนดูนั่น เนี่ยมันเกาขา
เกาขาแล้วก็เกาตัว
นี่เกาขา
อืม
นี่เดินไปแล้ว
ต้นไม้ต้นไม้ตายหมดจ้ะเนาะ
ฮะต้นไม้ตายหมด
ดูมันเกามันเกามันเกา มันเกามันเกา
เอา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 
มันเกา
อิหยังคือถูคักแท้ เฮ็ดหยัง
มันทำอะไรไม่รู้คน
ใครรู้บอกหน่อยค่ะ
ใครรู้บอกหน่อย
<laughs> ทำอะไรเนี่ยนวดหรือว่าเกา หรือทำอะไร
มันทำอะไร ไม่รู้ว่ามันทำอะไรไม่รู้เลยช่วยบอกเราด้วยนะ
อย่าซูนคนแหม มันกล้องมันก็ตีง นั่นเด้เขาเล่นขี้ตมแล้ว ต้นกล้าเบิ่งเบิ่ง เล่นขี้ตมแล้ว
เขาเล่น
นั่น <laughs> เจอเจอต้นกล้า โยนโยนมาใส่ อย่ามาซูนกล้องโอ้ย
เนี่ย ใคร
อืม
มาทำอะไรไม่รู้
อืม
ทำอะไรไม่รู้ น้องทำอะไร
นั่น
โยนขี้ดินใส่เจ้าของ เขาโยนขี้ดินใส่เจ้าของ
น้องทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรคนช่วยบอกเราเลย หรือว่า
เก่า
เขาเล่นขี้ตมหรือว่า
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
เขาเล่นขี้ตมหรอทุกคน
มากใจหรอ
เดี๋ยวกระโดดขีดก้อนหินมาใส่ต้นกล้าได้ป่ะนะ ต้นกล้าอย่ามาขวางกล้อง
โห นี่นะน้องเข้ามาใกล้เราแล้ว
ทำทำไมดื้อทำไม ต้นกล้าสิกวนขัดขวางเฮ็ดหยัง
ทำไม แมวเห็นอ่ะ
น้องเข้ามาใกล้แล้วครับทุกคน
ไม่ไม่ไม่ทำ
อุ้ยมันไม่เห็นเหรอ ในกล่องคือบ่เห็น
มันเป็นเด็กไม่ดี
มา น้องยิ้ม
น้องยิ้ม
น้อง
จอยว่าน้องยิ้ม เอาไม่คนชม นั่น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 เกาแล้ว
มันจะ ขี้แล้ว มันจะขี้หรือเปล่า
เกาหรือมันหนวด
มันขี้ไหม ทุกคนช่วยบอกเราหน่อย ว่ามันทำไม มันเกาหรือว่ามัน นี่ค่ะ คนดูสิพี่เราไปบังกล้องอีกแล้ว
ช้างตัวที่สองก็เข้ามา
ช้างตัวที่สองก็
กวน
เข้ามา
เล่นน้ำแล้ว
เล่นน้ำแล้วอ่ะ
พ่นน้ำไม่เปิดก๊อกน้ำมาเอง
พ่นน้ำแล้ว